ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนไปดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้ไม่ได้มาทำอาหารให้ชมครับ แต่จะมาพาเพื่อนๆทอดหมี่กรอบครับ สำหรับการทอดหมี่กรอบที่ครัวเตยหอมนั้น ผมจะทอดไว้ประมาณ 2-3 วันครับ ทอดทีหนึ่ง จะไม่ทอดไว้นานครับ หมดแล้วก็ทอดใหม่ครับ หมี่เหลืองกรอบของเรามีวิธีทอดยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกครับให้เพื่อนๆนำหมี่เหลืองกรอบของเรามาก่อนครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับณวันที่ 20 กันยา 66 ครับหมี่เหลือง 1 ถุงราคา 25 บาทครับ มี 10 ก้อน เมื่อได้หมี่เหลืองมาแล้วให้เพื่อนๆคลุกเคล้าหมี่เหลืองของเราให้เข้ากันครับเขย่าแป้งออกให้หมดครับ หลังจากนั้นก็จับหมี่เหลืองของเราออกเป็นก้อนๆครับ ของผมแยกออกมาได้ประมาณ 12 ก้อนครับ แปลว่าหมี่เหลือง 1 ถุงทำได้ 12 ถ้วยครับ เมื่อแยกหมี่เหลืองของเราออกมาเรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทอดกันได้เลยครับ อันดับแรกเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันสัก2กระบวยครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ ต้องร้อนนะครับ ถ้าไม่ร้อนห้ามใส่เด็ดขาด พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ลองทอดลงไปได้เลยครับ โอเคครับ น้ำมันถือว่าร้อนใช้ได้ครับ ทอดต่อไปได้เลยครับ จนกว่าหมี่เหลืองของเราจะหมด เสร็จเรียบร้อยครับหมี่เหลืองกรอบของเราทั้ง 12 ก้อนครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆผึ่งลมไว้ก่อนครับ ให้หมี่กรอบของเราเย็นครับ แล้วค่อยเก็บใส่กล่องครับ หมี่กรอบที่เราทอดวันนี้ครับประมาณ 12 แผ่นครับ ใช้ 2 วันก็หมดแล้วครับ แล้วเราค่อยมาทอดกันใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
อ๋อไปกินอาหารอีสานมาเลยที่นี่ไม่อร่อยนะ